พยายามหาเตียง ไม่ต้องพยายามอะไรใดๆ ถ้ามีไข้กินพารา ถ้าเป็นเด็ก สิบ กิโล ห้า ซีซี คำนวณเลย เด็กหนัก ยี่สิบ โล ก็คือ สิบ ซีซี คือ สอง ช้อนชา ห้า ซีซี คือ หนึ่ง ช้อนชา ถ้าเป็นผู้ใหญ่ พารา ห้าร้อย มิลลิกรัม สอง เม็ด ทุก สี่ ชั่วโมงกินได้ อย่าให้ไข้เกิน สามสิบแปด ถ้ามีไข้ให้เช็ดตัว วิธีการเช็ดตัว หนึ่ง เอาน้ำธรรมดา ไม่ต้องเย็น ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องน้ำใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องน้ำเดือด ไม่ต้องใดๆ น้ำอุณหภูมิธรรมดา เปิดน้ำก๊อกนี่แหละค่ะ เอาผ้าขนหนูซับตรงข้อพับทั้งหมด คอ รักแร้ ข้อพับ everything จนผ้าอุ่น แล้วเปลี่ยนใหม่ อันที่สอง ขั้นตอนที่สอง เช็ดตัวจากปลายมือ ปลายเท้า เข้าสู่หัวใจ เข้าใจเข้าสู่หัวใจป่ะ หัวใจอยู่ตรงไหนเข้าตรงนั้น อ่ะ เช็ด เช็ดจาก เช็ดจากไกลสุด เข้าสู่หัวใจ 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 เช็ดไปเลย จนไข้ลด เช็ดทุกสองชั่วโมง ถ้าไข้สูงในเด็ก จะชักได้ ถ้าไข้สูงในผู้ใหญ่จะพูดไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นถ้า control ไข้ได้ สบายใจหนึ่งเปลาะ อันที่สอง ไอ หอบ เหนื่อย ให้ซื้อยาแก้ไอที่ชื่อ Dextromethorphan เดินไปร้านขายยาร้านไหนบอกไปเลยว่าซื้อยาแก้ไอ และยาละลายเสมหะ ชื่อ เดรกโต เป็นยาแก้ไอ แนกลอง เป็นยาละลายเสมหะ และเพิ่ม antioxidant และไบโซวอนก็ได้ ยาแก้ไอ ยาแก้ละลายเสมหะ ถ้าหอบมากๆ วัดออกซิเจน ต่ำกว่า เก้าสิบ ติดต่อหมอมา ติดต่อเพจเราต้องรอด ถ้าหอบ อย่าพยายามออกกำลังกายตอนนี้ เราไม่สามารถออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีตอนนี้ได้ ไม่ต้องเดินไปเดินมาอยู่นิ่งๆ ไม่งั้นมันจะ consume ออกซิเจนหนักกว่าเดิม อันที่สาม ท้องเสีย อาการบ่อยๆที่พบนะ ที่อันตรายนะ เมื่อท้องเสีย ถ้าไม่อ้วก ถ้ากินได้ กินเกลือแร่แก้ท้องร่วง โอ อาร์ เอส หาไม่ได้ กินน้ำโค้ก น้ำหวาน ไม่เอาโค้กซีโร่นะ เอาน้ำตาล เอาที่มีน้ำตาล กินน้ำหวานใดๆ เฮลบูบอย อะไรก็ได้ ผสมเกลือแม่งเลย สไปซ์โค้กใส่เกลือกินได้เหมือนกัน ก็คือกินเพื่อให้มันไม่เพลีย อันนี้ก็จะเป็นอาการ สาม อย่างที่เจอเยอะๆ เจอบ่อยๆ และนำไปสู่อาการหนัก ถ้ามีไข้ ลดไข้ กินยาลดไข้ เช็ดตัว สอง ถ้าไอ หอบ มันจะหอบอยู่แล้ว เพราะมันไอเยอะ ไม่ได้เป็นโควิด แค่เป็นคออักเสบไอเยอะก็หอบเหมือนกัน ทานยาแก้ไอ ยาละลายเสมหะ และแหนกลอง ถ้าท้องเสีย โอ อาร์ เอส แก้ท้องร่วงและกินน้ำเยอะๆ น้ำหวานเยอะๆ น้ำเกลือแร่เยอะๆ นะคะ ถ้า จมูกไม่ได้กลิ่น เพราะมันเป็นอาการหนึ่งของโควิดที่ไม่ life threatening หรือว่าไม่อันตราย ฉะนั้นถ้ามันหายเดี๋ยวมันก็จะได้เองลดกลิ่นไม่ต้องกลัว ถึงแม้คุณจะได้เตียงใน hospital ใน hospital ในโรงพยาบาลสนาม คุณก็จะถูก control อาการแค่ สาม อย่างนี้เขาเรียกว่า supportive ถ้าคุณทำเองได้ที่บ้านไม่มีประเด็นที่คุณจะต้องไปควานหาเตียง เตียงจะมีไว้สำหรับคนที่ ox sat ต่ำกว่า เก้าสิบ ต้องให้ออกซิเจนใดๆเท่านั้น แต่ถ้าเริ่มมีอาการลงปอด เช่น ออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบ เดินไป สิบห้าก้าวหายใจไม่ได้ เบลอพูดจาไม่รู้เรื่อง หมดสติ พวกนี้ contact directly ด่วนๆ มาที่เพจแล้วต้องรอด หรือ ไอ จี ของหมอ ถ้าขอเตียง ขอรูปของ test และรูปหนีบออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบ มาด้วย ไม่งั้นหมอดำเนินการต่อไม่ได้ เพราะหมอไม่สามารถจ่ายใดๆได้จากมือ ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ การทำ Home Isolation จะมีหมอดูแลคุณเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน และโทรกันมาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่หมอคนเดียว กลุ่มหมอไม่ต้องห่วงนะคะ เนื่องจากฟาวิพิราเวียเป็นยากิน ถ้าสมมุติว่าอาการมันหนัก คุณจะได้รับการฉีดสเตียรอยด์คือเด็กซ่าเมทาโซน การฉีดอันเนี้ยเด็กซ่าไม่ต้องห่วง เมืองไทยมีประมาณหลายล้านแอมป์ไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ยาขาดแคลนนะคะ ถ้าคุณแดงแจ๋ๆ คุณก็จะได้เรมดิซิเวีย ซึ่งเป็นฟาวิพิราเวียแบบฉีดที่ ไอ ซี ยู เท่านั้น ถึงแม้คุณจะได้โรงพยาบาลสนาม เขาก็ไม่ฉีด โอเค ดังนั้นสิ่งที่คุณจะสามารถทำได้ ซึ่งมันก็ทำในโรงพยาบาลเหมือนกัน เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำได้ที่บ้าน ถ้าคุณเข้าระบบ เราจะสามารถมอนิเตอร์ และถ้าคุณถึงจุดที่ต้องได้ยา เราจะส่งยาไปถึงหน้าบ้านท่านเลยซาวโอเคไหม ปลอดภัยกว่าไหม สบายใจยัง โอเคนะ ไม่จำเป็นต้องหาเตียง และไม่จำเป็นต้องทุกคนได้เตียง และหาเตียงไม่ได้ ไม่จำเป็นต้อง panic ไอ้ขาวก็อย่างที่หมอบอก กินไปเหอะ มันไม่ตาย ฟ้าทลายโจร ไม่เป็นอะไร ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินกัน เพราะมันไม่ได้กันโควิดเข้าร่างกาย แต่มันกันโควิดกระจายตัว แบ่งตัว ฉะนั้นเมื่อเราไม่มีเชื้อโควิด มันก็ไม่มีสาเหตุใดๆที่จะต้องกิน ฉะนั้นคนที่ติดเท่านั้นถึงจะควรกิน โอเค แต่ถ้าคุณเสี่ยงสูงมากและยังบวกลบว่าติดติดไม่ติดวะและอยากจะกิน ห้ามกินเกินห้าวัน แต่ถ้าคุณติดกินไปเหอะจนหาย เพราะว่าไตวายจากฟ้าทลายโจรน้อยกว่าคนตายจากโควิดเยอะ กินยังไง สี่ เม็ด สี่ แคปซูล เช้ากลางวันเย็นใช่ค่ะ วันละ สิบสอง แคปซูล ก็น่าจะประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันก็ได้อยู่ ถ้าติด ถ้าเสี่ยงสูงก็คือไม่เกิน ห้า วัน ถ้าเป็นไข้ก็ สองถึงสาม เม็ด เช้ากลางวันเย็นนะคะ หมอต้องบอกว่าโควิดเป็นโรคที่อัตราการตายไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย คนที่ติดตายไม่ถึง หนึ่ง คน เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ จะเป็นผู้ป่วยสีเขียวสดใสไม่มีอาการใดๆ ยกเว้นอาการ panic สิ่งที่ทำ มีแค่กินวิตามินตามกำลังทรัพย์ที่มี ถ้ากำลังทรัพย์ไม่มี อย่างน้อยๆ กินวิตามินซีไป จบ ต้มน้ำขิง กินฟ้าทลายโจร กระชายขาว ถามว่ามันกันได้ไหม คำตอบคือไม่รู้ แต่ดีกว่าไม่ทำอะไร เขาว่ากันว่าดีก็กินไป ฟาวิ ไม่มีไม่มี criteria ในการใช้ ไม่ต้องกิน เพราะมี side effect เหมือนคีโมอ่ะ ไม่เป็นมะเร็งจะทำทำไม เออ อย่างนั้นอ่ะ ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นผู้ป่วยสีเหลือง ซึ่งมีอาการอาจจะมีลงปอด ถ้าใครมีกำลังทรัพย์และมีที่ให้รักษา ให้ไป chest X-ray เอ็กซเรย์ทรวงอก เอ็กซเรย์ปอด ก็จะรู้เลยว่าลงไม่ลง ถ้าลงปุ๊บก็สตาร์ทยา ฟาวิ เอากลับไปกินที่บ้านยังได้ เนื่องจากฟาวิพิราเวียเป็นยากิน ถ้า antigen test บวก ให้ลองทำใหม่อีกหนึ่งครั้ง เป็นสองครั้งเพื่อ confirm เนื่องจากตัว antigen test มี false negative หรือว่าผลลบลวง และ false positive หรือผลบวกลวงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ให้ตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ยาประทังอาการใด ๆ ที่พูดไปเมื่อกี้ ถึงแม้ตอนนี้ไม่ติด ไปซื้อมาติดบ้านไว้เลย เราไม่ได้กักตุน แต่สมมุติว่าติดวันนี้ มันก็จะมีปัญหาอีกว่า อ้าว กูติดแล้วใครจะออกไปซื้อยาให้ นั่นไง ซื้อเลยนาว เพราะว่าอ้าวติดแล้วว่าหมอ ติดแล้วก็เลย ออกไปไหนซื้อยาไม่ได้ ฉะนั้นซื้อไว้เลย